ตอนทำก็สบายมากหน้าที่เดียวที่เราต้องทำนะคะ ก็คือนอนนิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยให้พี่เขา ยิงแขนเราไปเรื่อยๆ
ใครที่ไม่อยากพลาดโปรโมชั่นเด็ดๆของทางร้านนะคะ ก็อย่าลืมไปกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe นะคะ ช่อง GangnamClinic นะคะ เพื่อนๆทุกคนจะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นเด็ดๆและได้รับรู้ข่าวสารก่อนเพื่อนด้วยนะคะ
ก็ตามชื่อคลิปเลยนะคะ วันนี้เบลก็จะมาบอก 5 ข้อดีของการเลเซอร์ขน ข้อ 1 นะคะ ก็คือไม่เจ็บเลยทุกคน ตอนแรกเบลเลือกเลเซอร์แบบ YAG ใช่ไหม คือมันจะมีความแบบแปะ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 แล้วเหมือนเขาเป่าลมเย็นไปด้วยขณะทำอ่ะ เพราะฉะนั้นอ่ะมันจะไม่รู้สึกเจ็บเลย มันสบายมากๆ ตอนแรกก่อนทำอ่ะกลัวมากว่ามันจะเจ็บ แต่มันไม่เจ็บอย่างที่ทุกคนคิดนะ ตอนทำก็สบายมาก หน้าที่เดียวที่เราต้องทำนะคะ ก็คือนอนนิ่งๆ ไม่ต้องทำอะไรเลย ปล่อยให้พี่เขา ยิงแขนเราไปเรื่อยๆ ชิลมาก ข้อต่อไปค่ะ คือลดปัญหาขนคุด คือจริงๆแล้วอ่ะขนคุดมันเกิดขึ้นก็ต่อเมื่อเราไปถอนมันหรือว่าเราไปแว็กซ์อะไรอย่างเงี้ย แล้วมันก็จะทำให้ขนที่ขึ้นใหม่ มันแบบดันผิวหนังออกมาไม่สุดอ่ะ มันก็จะมีความเป็นแบบตะปุ่มตะป่ำใช่ปะถ้าใครที่เคยแว็กซ์หรืออะไรจะเคยเห็นว่าบางเส้นอ่ะน้องเขาจะขึ้นมาคุด แต่ว่าถ้าเลเซอร์อ่ะมันเหมือนลงไปถึงรากอ่ะ ขนที่งอกใหม่มันจะไม่คุดแล้วมันก็จะหลุดง่ายมากๆ เพราะฉะนั้นการเลเซอร์ก็คือทำให้มันไม่มีการเป็นหนังไก่ ไม่มีการแบบขนคุดหรือว่าผิวหนังไม่สม่ำเสมอเลย อันนี้ดี ข้อต่อไปนะคะ มันทำให้ผิวเรามันแบบเนียนอะผิวตรงนั้นมันเนียน คือเบลเคยเลเซอร์รักแร้ใช่ปะก่อนเลเซอร์อะมันก็จะมีความแบบ ถ้าเราเคยแว็กซ์อะไรมาก่อน ผิวหนังมันก็จะไม่ค่อยเรียบเนียนใช่ไหมถ้าเราเลเซอร์ปุ๊บอะมันจะทำให้ผิวหนังตรงบริเวณนั้นอะมันเรียบเนียนแล้วก็ขึ้นมาไม่เป็นหนังไก่ไม่เป็นขนคุด แล้วก็ขึ้นสม่ำเสมออะแล้วก็รู้สึกว่ามันขาวกระจ่างใสขึ้นด้วย ข้อต่อไปนะคะ ผลข้างเคียงน้อยมากๆ เพราะว่าจริงๆการเลเซอร์อะมันลงลึกถึงรากขนใช่ปะมันก็จะไม่ได้ไปกระทบผิวหนังของเรา มันก็จะไม่มีการ burn หรืออะไรใด ๆ เพราะฉะนั้นอะ เราก็มั่นใจได้เลยว่าผิวเราจะไม่เสีย บอกว่าการเลเซอร์ขนอะมันดีมาก มันทำให้เราใช้ชีวิตง่ายมากขึ้นจริงๆทุกคน คือปกติเวลาเราออกจากบ้านเราก็ต้องดูว่า เอ้ย น้องขึ้นหรือยัง ถ้าเหมือนเป็นเลรักแร้ใช่ไหมเราก็จะมานั่งระวังพะวง แล้วก็ไม่ค่อยกล้าโชว์ ถ้าสมมติว่าเราไม่ได้ถอนมา แต่ว่าถ้าเราเลเซอร์แล้วอะทุกคนคือไม่มีการกังวลอะไรแบบนั้นอีกเลยอีกต่อไปแบบ มันค่อนข้างจะถาวรในระยะยาวมากๆ เพราะว่าเบลเลเป็นปีแล้วแบบเลทุกเดือนอะไรเงี้ย จนขนอะคือตอนนี้ไม่ขึ้นแล้ว คือถ้าเลครั้งสองครั้งอะครั้งต่อไปมันก็จะขึ้นน้อยลงเรื่อยๆเรื่อยๆเลยจนแบบจนไม่มีอะก็ถ้าใครอยากรู้ว่าดีจริงไหมนะคะ ตอนนี้ GangnamClinic เขามีให้ลองใช้ฟรี1ครั้งก็ add ไลน์ GangnamClinic นะคะ เป็นรักแร้มูลค่า 699 บาทสำหรับลูกค้าใหม่ก็มาลองกันได้จะได้รู้ว่ามันดีหรือไม่ดี แต่เขาบอกว่ามันดีแกเนี่ยเรียบเนียนมาก